สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการตั้งค่าให้มีไอคอน This พี ซี และ Recycle bin บนหน้า Desktop นะครับสำหรับใครที่ไม่มี หรือในกรณีที่มีอยู่แล้วหากต้องการจะลบไม่ให้มีไอคอนเหล่านี้นะครับบน Desktop ก็สามารถจะทำได้นะครับ ไอคอน This พี ซี เวลาที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเปิดมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะค้นหาไฟล์ต่างๆ ได้ตามไดรฟ์ต่างๆ หรือในกรณีที่เราต้องการจะดูไฟล์ต่างๆ ที่ถูกลบไปแล้ว หรือต้องการจะกู้คืนนะครับ เราก็เปิดมาที่ Recycle bin แบบนี้นะครับ ไอคอนต่างๆ บน Desktop นะครับ เราสามารถจะตั้งค่าให้แสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับ ในกรณีที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ให้แสดงเพื่อให้หน้าจอโล่งๆนะครับ ก็สามารถจะทำได้ หรือในกรณีที่ไม่มีก็สามารถจะตั้งค่าให้มีได้เพื่ออะไรเพื่อเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายๆ เช่น เปิดหาไฟล์ต่างๆนะครับ ตามไดรฟ์ที่ปรากฏอยู่นี้ หรือต้องการจะลบไฟล์ทิ้งจากถังขยะ หรือต้องการจะกู้คืนนะครับ ก็ทำให้เข้าถึงได้อย่างง่าย ๆนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ให้คลิกเมาส์ขวาบน Desktop นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Personalize คลิกไปที่ Theme คลิกไปที่ Desktop Icon Setting จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่าง Desktop Icon Setting ขึ้นมานะครับ ไอคอนต่างๆ ที่เห็นอยู่นี้เราสามารถจะเลือกเพื่อให้แสดงหรือไม่ให้แสดงก็ได้นะครับ ไอคอนคอมพิวเตอร์ก็คือ This พี ซี นั่นเอง User File ก็คือไฟล์ต่างๆของผู้ใช้ Network ก็คือ Network Recycle Bin ก็คือ Recycle Bin นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Recycle Bin ที่เต็มนะครับ จะแสดงไอคอนแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นว่างๆก็จะแสดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ Control Panel ก็คือส่วนควบคุมระบบของ Windows นะครับ หากต้องการให้แสดงที่หน้า Desktop ก็ติ๊กถูกไปนะครับ รายการต่างๆ เมื่อเราต้องการจะดูนะครับว่าจะเป็นไอคอนแบบไหนเราก็สามารถจะติ๊กถูกได้แล้วก็คลิก Apply เมื่อเราคลิก Apply เนี่ยก็จะมีไอคอนต่างๆ ปรากฏอยู่นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเปิดไปยังส่วนนั้นๆนะครับหากไม่ต้องการให้ส่วนไหนแสดงเราก็สามารถจะยกเลิกได้โดยการยกเลิกเครื่องหมายถูก หน้าไอคอนนั้นๆ แล้วก็คลิก Apply นะครับ เราก็จะเห็นว่าไอคอนต่างๆ นั้นถูกลบไปนะครับ เมื่อต้องการจะให้รายการไหนปรากฏนะครับ เราก็ติ๊กถูกครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือไอคอนตามที่เราได้เลือกนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับว่าเราต้องการจะให้เข้าถึงข้อมูลส่วนไหนได้ง่ายๆนะครับ เราก็ทำให้ไอคอนเหล่านั้นแสดงบนหน้า Desktop ครับ